สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 29 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ 2567 เรื่องมีอยู่ว่า เนื่องจากวันเงินออก เราก็ นัดสังสรรค์กันตามประสา คนทำงานนะคะ ตามประสา คนโรงงาน วันเงินออกก็จะมีนัดสังสรรค์กันบ้างนิดหน่อย เดือนละครั้งสองครั้งนะคะ ไม่บ่อยหรอกค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เลิกงานตอน6โมงเช้านะคะ มืดฟ้ายังมืดมืดอยู่เลยค่ะ กำลังจะออกจากโรงงาน กำลังจะไปที่ร้าน แซ่บวัน ส้มตำเงินล้านนะคะ ภาพก็จะมืดนิดนึงนะคะ กำลังนั่งรถไป นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ถึงร้านแล้ว ร้านจะเป็นซุ้มนะคะ เป็นซุ้มอยู่ใต้ต้นโพ แล้วก็มาแล้วหนึ่ง นายนะคะ เพื่อนของเรานั่นเอง น้องเกด 4G นะคะ เหลืออีก2คน กำลังจะตามมาค่ะ เราก็นั่งรอไปก่อน แล้วให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี่คือร้านนะคะ ร้านส้มตำ แต่ฝั่งที่เรานั่งอีกฝั่งถนนหนึ่งอ่ะ เป็นซุ้ม ที่เขาเช่าไว้เพื่อทำซุ้มให้ ลูกค้านั่งดื่มนั่งทานกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ อยากจะบอกว่ากับข้าวร้านนี้นะคะ อร่อยค่ะ มีหลายอย่างมากเมนู นานๆมานั่งกินทีนะคะ เหนื่อยจากงาน พักผ่อน อยากพักผ่อน อยากปล่อยชิล ก็มาแวะร้านนี้ได้นะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ ซอยธนาคารไทยพาณิชย์ ประตูน้ำพระอินทร์นะคะ มาได้เลย ฝั่งพระอินทร์ราชา มาอีกแล้วจ้าหนึ่งนาย กำลังจะหาที่นั่ง ตกลงกันยังไม่ได้ว่า จะสั่งอะไรก่อนดีค่ะ อันนี้บิวก็ หัดพากย์เสียง ใหม่ๆนะคะ ยังพากย์ไม่ค่อยเก่ง แล้วก็เป็นการพากย์เสียงสด ไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็รออีกหนึ่งนายนะคะ ยังไม่มา ให้ดูบรรยากาศไปก่อน ฟ้าก็คือแบบว่า บรรยากาศดีมากอะทุกคน แล้วอากาศแบบเป็นเย็นๆ เย็นสบายอะค่ะ ก็ตกลงกันแล้ว จะสั่งอาหารนะคะคราวนี้ ก็ สั่งน้ำลำไยมาก่อนเลยอันดับแรก นี่เมนูเขาหลากหลายมากเลยค่ะ สองหน้ากระดาษ แล้วก็อยากจะบอกว่ารสชาติไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะทุกคนอร่อยมาก ก็คือ สปอนเซอร์ผงชูต้องเข้าแล้วล่ะ เพราะมันอร่อยเป็นพิเศษ <laughs> นี่จ้ะบรรยากาศ สะอาดสะอ้าน ซูมเข้าไปที่ป้ายก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง ต้มแซ่บ ต้มยำ แกงอ่อม หลากหลายเมนูมากเลยค่ะ มีเกือบ100เมนูนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ระหว่างนั่งรอก็คุยกันชิวๆตามประสา เพราะว่า อยู่คนละแผนกนะคะทุกคน นานๆนัดมาเจอกันทีหนึ่ง มาแล้วค่ะ ยำค่ะ อยากจะบอกว่ายำเนี่ยได้เยอะมากแล้วก็จานใหญ่ อันนี้ตำหอยแครงนะคะ ยำได้เครื่องแบบจุกๆมากเลยอะ นี่ น่ากินมาก พากย์เสียงไปก็อยากกินอีกแล้วนะคะเนี่ย นี่สีสัน จัดจ้าน แต่ไม่เผ็ดนะคะทุกคนรสชาติปานกลาง คนโทร มาจองโต๊ะตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดนะคะ เจ้าของร้านบอกซุ้มข้างในก็คือเต็มหมดแล้วนะ เขาจอง แต่ว่าเขายังไม่เลิกงานค่ะ ก็เลยได้นั่งที่ม้าหินอ่อนข้างนอก ซูมเข้าไปอีกจ้ะ กลัวเขาไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไร เพราะเราก็ไปเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ มาแล้ว แกง เอ้ย ไม่ใช่ ต้มแซ่บ ต้มขม อันนี้อร่อยจริง คือแบบซดร้อนๆนี่รู้สึกดีมากเลยอะ โล่งคอมาก รอเพื่อนอีกหนึ่งคน รอนานมาก แล้วก็นั่งรอต่อไป เดี๋ยววันหลังเราจะไปกินที่ร้านไหน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ